นอกจากอาหารนะครับที่เราต้องทานให้ครบ ห้า หมู่แล้วนะครับ ตัวช่วยที่สำคัญ Colla-Ac by ดรเอวีตั้งแต่แชร์โลมาที่น้องเจนิสมาออกอ่ะวันหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คุยกันตลอด แล้วเขาก็เอา Colla-Ac มาให้ผมเนี่ยได้กินกับโกบอยนะครับ ตั้งแต่กิน Colla-Ac อ่ะโอ้สิวไม่มีเลย สิวพวกตามตัวเมื่อก่อนอ่ะหลังผมจะมีผด
โอ้เต็มเลยใช่ใช่
มีพวกเกลื่อน อะไรเงี้ยหลังจากกิน Colla-Ac ไปวันละเม็ดนะนี่
เอ้า
Colla-Ac วันละเม็ดเดียวเท่านั้นทุกอย่างดีขึ้น
ผมก็กินผมก็ใสขึ้นดูดิ
ดูดิไอ้เมาส์ตอนแรกก็มีสิวเหอะ
ดูดิ
ต้องให้หนูกินบ้างแล้วนะ
ดูหน้าผม ผมเห็นปะ
แล้วมึงไม่แบ่งให้สปอยกินบ้างอ่ะ
ใช่
วันละเม็ดไปสปอย
ผมกินเอง
ได้
คนเดียวไปจัดไปกินก่อนเลย
Colla-Ac ไป วันละเม็ด โกบอยเมื่อก่อนอะหลังเขาสิวเต็มเลยโกบอยเนี่ยข้างๆพุงตรงนี้
นี่นี่ตอนแรกอ่ะ
ดีแล้วใช่ไหมใส่แล้ว
เออสิวขึ้นเป็นเหมือนผดอ่ะแล้วเป็นเม็ดเป็นเม็ดเต็มหลังเลยไม่ชอบพี่บิ๊กอ่ะแกแนะนำเพราะแกทำอยู่แล้ว
พี่บิ๊กกับหมอพึ่ง
พี่บิ๊กส่งมาให้เลยกินดีดีมากเลย
พี่พึ่งพี่บิ๊กกับพี่พึ่ง ไปสั่งกันเลยนะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวขึ้นไลน์แอดให้นะครับพี่พึ่งกับพี่บิ๊กนี่ก็เป็น เอฟ ซี ขาหื่นชอบดูช่องเราแล้วครับบอกว่า เอฟ ซี ขาหื่นน่ารักกับเขามากไปอุดหนุนเขาเยอะมาก
อยากให้ทุกคนลองลองกินดูนะมันมันใช้ได้ผล
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Colla-Ac ตราด็อกเตอร์เอวี